สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาสู่ อี พี ไม่ใช่ว่า part สองการรีวิว mod RGB กันดีกว่าเลยกว่าค่ะท่านผู้ชม อ่า ก็จะเป็นแบบ พวกนี้นะถ้าวันนี้ผมรีวิวไปแล้วคลิป part หนึ่งเอาผมนะ แล้วก็ แล้วก็เหลืออีกสามอันนะผมนะเอาเลยไปเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดผลทำถ้าเกิดผมลงทั้งหมดแล้วผมจะแบบจับรวมเลยนะจับรวมสี่ part เลยผมนะ โอเคเราไปเล่นกันเลยไป โอเคตรงนี้ปรับโอเค ตรงนี้ก็สามารถปรับได้แต่ผมจะปรับเป็น rainbow แล้วนะเพราะผมปรับอย่างอื่นแล้วทำให้ผมหลุดโอเค rainbow แล้วเข้าเกมแล้วผมนะแล้วเข้าเกมจมเมินผ่านไป โอเคเราเข้ามาใน map เราเข้ามาใน map แล้วนะ เราจะไปโจมตีนี่นี่คนนะพอเราตีมันก็จะเป็นสีของผมนะ สำหรับใครที่เบื่อแบบสีเดิมที่มันแบบเป็นสีแดงผมนะ ก็มาก็มาแบบใช้นี้ได้ผมนะจริงๆแล้วมันไม่มีสีแดงเพราะว่ามันสีแดงมันเป็นคลาสสิกของมาครับอยู่แล้ว อันนี้ผมไปตีล่อนะ ไม่ใช่ลา เอาลาลาไม่มีเอฟเฟกต์เหรอ เหมือนกับว่านี้จะเป็นเหมือนเวอร์ชันเก่านะผมนะ ผมว่าในคลิปน่าจะสั้นเกินไปเถอะนะ เราน่าจะทำให้เราน่าจะมาทำทั้งหมดเลยดีกว่า มา โอเคเอาลาตีเอาลา enchant ดาบนะผมนะโอเคหลังจากตีบวกดาบ enchant แล้วก็ธนู enchant เสร็จแล้วก็มาเอาก็เลยนี่พวกพวกที่แบบ เรื่องนี้นะผมก็จะก็จะใช้หมัดตีก่อนนะ ไก่ นี่ rainbow นี่นี่ โอเค พึ่ง พึ่งก็ rainbow โอเค เอาไปธนูหาย ไม่รู้นะโอเคต่อไปวัว นี่ก็จะเป็นสี rainbow นี่แน่ ไอหมู หมูก็เป็นสี rainbow นะลองตีธรรมดาดู นี่เป็นสี rainbow ไปแกะ นี่ ตีธรรมดา โอ้ขอทับโอ้ขอทับทับเกียวให้ของมันหายก่อนนะของนั้นแหลก เดี๋ยวแหลกสิเดี๋ยวแหลก ตายไปได้ไงวะเนี่ย โอเคแล้วจากท้าคิวเสร็จแล้วก็มาต่อไปเลยนี่หมาป่า นี่ไม่ตีนี่นะต่อไปก็ polar bear นี่ จะหนีไปไหน นี่แน่ ตายซะโอเค เซตต่อไปเลย โอเค โอเค นี่แมวก็นี่ โอเค อันนี้คือนี่คือแมว เอ้ยแมวมาแบบถุนด้วย นี่เป็นสี rainbow เหมือนกัน นี่ ต่อไปก็จะเป็น bat bat น่าจะหนีไปไหน มันหลบอ่ะมันหลบอ่ะ เงี้ย ตายซะ เกมต่อไปนี่นกเป็นแบบนี้แล้วนะ โอเคต่อไป rabbit สี rainbow นี่แน่ ก็ลามะลามะก็สี rainbow โอเคได้ Q S E ก่อนทำให้มันหายหมด โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคราวนี้จะ skip นะผมนะกลัวคลิปมันยาวเกินไปโอเคจะเรียนเสร็จแล้วก็ นี่มา นี่ ไม่มีแล้วนะไม่มี ต่อไป donkey donkey ก็ไม่มี ต่อไป ล่อ ล่อก็ไม่มี ต่อไป skeleton นี่ก็ไม่มีเหมือนเป็นเหมือนเป็นเพศของม้ามันจะไม่มีนี่นะมันจะไม่มีเอฟเฟกต์ ต่อไปปลานี่ปลามีสีด้วย นี่ตาก็จะเป็นตัวตาก็จะมีสีด้วยผมนะ เออโอเคก่อนนี้หลังจากที่ได้สร้างนี้ที่เก็บแล้วนะ ต่อไป โอเคไม่ต้องเก็บเก็บเข้าไปใน hopper โอเค ก็ซื้อต่อไปเลยโอเคเลย ปลาปลาขาว ตียาก ไอ้นี่ไงเป็นสี rainbow ด้วยโอเค ก็แซลมอน แซลมอน แซลมอนก็เป็นสี rainbow โอเคต่อไป dolphin นี่ก็เป็นสี rainbow เต่าทะเลก็เป็นสี rainbow แพนด้า เป็นสี rainbow frog ก็เป็นสี rainbow เอานี้ไป ตอนนี้ก็ไปไม่ได้ เอานี้มาเลยเบอร์ อย่ามากั้นให้มันออก นี่ ออกไม่ได้แล้วสินะ โอเค ไป creeper เอาลืมไปมันหมดเพจฟูอยู่ โอเคปรับแป๊บหนึ่งครับผู้ชม โอเค แบบเป็น แบบเป็น easy แล้วกันแบบเป็น hard โอเค โอเค นี่ก็เป็นสี rainbow เหมือนกันโอเคเซตต่อไปเซตต่อไปมาแล้วต่อไปเป็น Enderman สีรุ้งเหมือนกันโอเค ต่อไปเป็น Silverfish สี rainbow Skeleton สี rainbow เหมือนกันโอเคต่อไปเป็น Wither Skeleton สี rainbow ต่อไปเป็นนี่ สี rainbow เอ้ยเดี๋ยวเวลาจะได้เผาเป็นสี rainbow ด้วยนะ นี่ต่อไป slime slime ก็ สี rainbow โอเคต่อไป spider โอเคเซตต่อไปเลย เซตต่อไปแล้วต่อไปซอมบี้ เป็นซอมบี้ piglin piglin ซอมบี้ piglin ต่อไปเป็นฮัช ไปเป็น ดาว ดาวสีสายรุ้งเอ้ยลืมไปฮัชสีสายรุ้งด้วย เก็บปลาหมึกสีสายรุ้ง ก็ปลาหมึกเรืองแสง สีสายรุ้งโอเคต่อไปก็ spider ทำ สีสายรุ้งโอเคผมขอขยายกล่องผมกลัวว่ากล่องมันจะ เต็มหลังจากทำนี้เสร็จแล้วก็นี่ ขอให้เป็นอย่างดี โอเคเซตต่อไปที่ผมไม่ตีเพราะว่าเดี๋ยวเวลามันเดี๋ยวว่าเดี๋ยวคือแบบมันยาวเกินไปโอเคเซตต่อไปเลยเซตต่อไปมาแล้วต่อไปเป็น witch เป็นสี rainbow ต่อไปเป็น guardian ก็ได้เป็นสี rainbow ต่อไป Ender Guardian สี rainbow โอเค ฮาร์ชิว เก็บ โยนทิ้ง เก็บ ก็โยนทิ้ง <laughs> โอเคต่อไป Endermite สี rainbow ต่อไปเป็น Magma Cube โอ้ my god นี่คือเป็นสี rainbow ผมนะ ปล่อยมาอยู่บนโลกนี้ไม่ได้ เราคิดว่าเป็นสี rainbow ครับผม โอเค มาจากนั้นก็โยนใส่กล่อง ต่อไปเป็น Strider สี rainbow เป็น Hoglin เป็นสี rainbow โอเค ต่อไปเป็น อืม Piglin โอเคผมจะไม่ตัดนะ เกมต่อไป ก็เป็นสี rainbow ต่อไปก็เป็นสี rainbow Rainbow ก็เป็นสี rainbow ต่อไปเป็นแกะแพะไม่ใช่ไม่ใช่แกะแพะ นี่ นี่คือเอสเซลโต ผมว่ามันจะไม่สนับสนุนหนึ่งจุดเจ็ดนะ นี่นี่ก็เป็นสี rainbow เขียนในน้ำตาแกะไปได้ โอเคต่อไปก็เป็น Blaze เขียนเป็นสีสายรุ้ง แต่ว่ามันจะไม่ support หนึ่งจุดสิบเจ็ด นะคะคุณผู้ชม โอเคต่อไปนี่ จะไม่ตัดว่ามันจะหมดแล้วโอเค Shulker สี rainbow โอเคต่อไป Vindicator สี rainbow ต่อไป Evoker สี rainbow Blaze เป็นสี rainbow แล้วก็ Villager เป็นสี rainbow แล้วก็ Trader เป็นสี rainbow รวมถึงลาม่าของเขาด้วย แล้วก็ Zombie Villager ก็เป็นสี rainbow เหมือนกัน ได้แบบ rainbow ต่อไปสามตัวสุดท้าย Phantom Pillager แล้วก็ Ravager โอเคนี่ Phantom สี rainbow ตายอีกโอเคต่อไป Pillager สี rainbow ต่อไปก็ Ravager มันจะสี rainbow โอเค ก็มาสิบเอ็ดกว่านาทีแล้วผมนะ ก็ของทั้งหมดที่ได้ฆ่าจากทุกตัวก็จะมีประมาณนี้ บางของก็จะไม่ drop
ผู้ใดโทรมามันก็บ่สนใจเนาะ
โอเค ก็ประมาณนี้แล้วนะ ก็ประมาณนี้ โอเค ขออภัยเสียงรบกวนด้วยครับนะ ก็ part นี้เป็น part สองครับผมนะ ก็มีประมาณนี้แหละครับผมนะ อันนี้บ๊ายบายสวัสดีบ๊ายบาย